จ้าวันนี้ก็จับเฮียกี้อาบน้ำกันนะคะ วันเบาๆสบายๆ กับพิทบูลไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เฮียกี้ก็น้ำหนักน่าจะทะลุเจ็ดสิบ up ไปแล้วค่ะ สบายค่ะฟินฟิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีขาอ่อนมีขาอ่อนมีขาอ่อน
โอ้โห ขาอ่อน เสียวเสียว
โอ้เสีย
เสียวโอ้ยเสียว โอ้ยเคยเคยเห็นหมาเสียวอ่ะขาสั้นเลยโอ้ยเสียวเสียวเสียว บอกพ่อทำอะไรกับหนูเนี่ย
นะมีความเสียว
พ่อทำอะไรหนู ดูดิ อุ้ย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 
โอ้ยอาบน้ำมีเสียวโอ้ย
อุ้ย
เสียวแล้ว ไหนหันหน้ามาหน่อยแล้วนิกกี้ โอ้ยหล่อไม่ใช่เล่น
จับกระโปรงแล้วเสียวเลย นะกี้พ่อจับกระโปรงแล้วเสียววะ อุ้ยดูดูดู
โอ้ย ตอนนี้น้ำหนักเฮียกี้ก็น่าจะทะลุเจ็ดสิบอัพไปแล้ว ชอบจริงๆเลยอาบน้ำ
ชอบมาก
ชอบมาก
ไม่ได้เลยตอนน้ำเราเลยชอบเล่น
อือหือ
เห็นหยิบสายยางเอาน้ำเลย
อืม มารอมาตัวรอคนรอมาดู คนรอสองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะถูกกระปุกอีกทีถูกกระปุกถูกกระปุก
อ่ะถูกกระโปรงอ่ะถูกโอ้ย
ถูกกระปุกถูกกระปุก อ่ะถูกกระปุกหน้าตาเป็นไง
ไหนเนี่ย โอ้ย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 
เอ้ยฟิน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 โอ้ยขาอ่อนขาอ่อน
กระโปรงเรียบเลย เอ๋ย สุดพ่อ
ฟินครับฟินฟิน